ปลาครับปลา ปลาติดเบ็ด
ปลาเขา
ปลาเขา
ปลาเขาเราหล่อไป
Oh no!
กัดมือถือกัดมือถือ กัดมือถือกัดมือถือ กัดจ่อๆเลย กัดเหยื่อผงตุ้ยเลย N1
มา น้าสันครับกัดสองทีแล้วครับ เอามือเขียนออกนะสัน อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับน้าสันครับ ฝีมือน้าสันสายหมานครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับ เอาจนได้ครับ นี่ก็เป็นปลานานะครับ ปลาทุ่งนา บอก นี่ใส่คลิปเกอร์เอา รีวิวเลย คือบ่รีวิวนี่
นั่นละ
เขาบ่เห็นซอสอะฮะ
ว่า สตอด้วย
นาสันครับสุดยอดนะครับ เมื่อกี้ก็ใส่หมายนี้นะครับข้างหลังนะ
ปลาน้อยใส่สวยอ้วนตับ
ครับ สุดยอดนะครับ
ย่างไก่พี่น้องอู้เมื่อย โอ้ยบ่ได้ช็อตปลากัดบ่ได้ปลาเลย ขาดสายช็อก สายช็อกขาด ปัดทีเดียวขาดเลย บ่ได้ช็อตน้ำ มันนี่ ได้ปลาสองตัว บ่ค่อยมานะพี่น้อง ปลากัดอยู่กัดตีอยู่ แต่มันหากัดบ่ถือมันตัวน้อยปลาผู้ใหญ่ เด็กแว่น นี่นะ เมื่อย ย่างไก่โพด โอ้ เดี๋ยวเสร็จไปมึงผลงาน ทีมงานเด้อ หลายๆอยู่ ป้าบอกยกขึ้นมือเลย
ปลาครับปลา ปลาตีนเป็ด
ปลาเขา
ปลาเขา
ปลาเขาเราหล่อไป โอ้ไปสิ เอกเต็ม
เอาท้ายเบิ่งค่อยๆเลยจักแซ่บ
สอง
แล้วเขาไปตรงเลิกให้หลับปลา
วัดขาดวะ
วัดขาดอีกแล้ว
ไอ้
ผู้ใดได้ปลาหลายครับ มาทักได้ปลาหลายได้จักตัว
เก้าครับเก้า
ได้เก้าตัว
หนูจวดครับ
หนูจวดครับ
แจกผู้ที่เด้งเงี้ยเอ้ย แจกเงี้ยครับ
แจกเงี้ยผู้ใดได้ปลาหลาย
ผู้ได้ปลาเยอะครับ
ได้เก้าตัวครับนาทัก
ผู้ใดเนี่ยนาทักบ่
ครับผม
เด็กแต้มครับ
เก้าครับ
เก้าครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
แล้วคนร้องเนี่ยคนร้อง
โอ้ปลาหน้ามองเดียวไหม ปลาหน้ามองเดียว อู้ยางมาคอเนี่ยเสี้ยนยาง เป็นอย่างปลานาดมันนี่จักแจมครับ
ซีครับซี
โอ้ วันนี้ก็ฮอตจะได้สี่เตียม โอ้สี่เตียมยางหาตัว ห่อหมูกรอบ
มุกประเดียครับ
หมูกระแดงสุดยอดครับ
ไปโทรมาอีก ไอ้ร้อนๆไอ้ร้อน
เอา
หมกคอกหมกคอกพี่น้อง
เบิดเท่านั้น
ไม่แต่
หมกปลาคอนพี่น้อง
ปลาคอปลาคอ
มันเนาะ ไอ้ดวงกับส้มตำนี่เขากันก็ดีไปยัง
แต่ก็บอกเนี้ยว่าส้มตำมันแซ่บได้
แซ่บครับแซ่บ
โปรดอย่าลืมกด subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืมเจ็บต้นตะไคร้
ไม่เอา ไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาเลย